สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรายามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิจิตรที่เคารพนับถือ จงคุ้มครองและอำนวยพรให้ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีความสุขสมปรารถนาทุกประการตลอดปีและตลอดไป เจริญด้วยจตุตพิธพรชัย ด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการ สวัสดีปีใหม่ครับ